สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชูจะมารีวิวชุดชั้นในรุ่นนี้นะคะ ถ้าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยค่ะ เพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้กดติดตามช่องของพี่ชู พี่ชูฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ชุดชั้นในรุ่นนี้นะคะเพื่อนๆ เราจะได้รวมทั้งหมด สามชิ้นค่ะ ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง ชิ้นที่สามค่ะ วิธีการใส่เราต้องใส่ทีละชิ้นค่ะ ใส่ชิ้นที่หนึ่งเสร็จนำไปมัดรวมไว้ด้านหลังค่ะ ใส่ชิ้นที่สองเสร็จนำไปมัดรวมไว้ด้านหลังค่ะ ชิ้นที่สามก็เช่นเดียวกันค่ะ รุ่นนี้นะคะ ด้านบนของเขาจะเป็นสายสองเส้นค่ะ ไล่ลงมาจะเป็นลูกไม้นะคะ ส่วนตรงด้านล่างตรงนี้จะเป็นผ้าซีทู สายตรงนี้นะคะที่เรานำไปมัดรวมไว้ด้านหลัง เราสามารถปรับขึ้นลงได้ค่ะ ส่วน จีสตริงของเขาด้านบนจะเป็นลูกไม้ค่ะ ส่วนตรงกลางจะเปิดเป้าค่ะเพื่อนๆ จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด สามสี มีสีแดง สีดำ แล้วก็สีขาวค่ะ รอบอกจะไม่เกิน สามสิบสอง นิ้ว เอวจะไม่เกิน สามสิบ นิ้วค่ะ เดี๋ยวพี่ชูให้ดูด้านหลังค่ะ ด้านหลังของเขา จะยุ่งยุ่งหน่อยนะคะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆสนใจชุดชั้นในรุ่นนี้ อย่าลืมสอบถามวิธีการใส่กับคนขายด้วยนะคะ วันนี้พี่ชุขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ที่ติดตาม ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ